ข้อยได้แล้วเด้อพี่น้อง ข้อยได้แล้ว ข้อยเฮ็ดคลิปเรียวมานี่ประมาณเดือนกว่าๆ ข้อยได้แล้ว ข้อยได้น้ำหนักขึ้นมา 2 โล <laughs> ข้อยบ่รู้ว่าข้อยสิเฮ็ดอิหยังสู่หมู่เจ้าเบิ่งเนาะ ข้อยก็เลยเฮ็ดคลิปกิน เทื่อแรกข้อยว่าข้อยสิกินอีเล่น กินไปกินมามันแซ่บ ข้อยก็เลยกินอีหลี ข้อยก็เลยได้น้ำหนักขึ้นมา 2 กิโลบัดนี้ ข้อยว่าข้อยสิกระโดดเชือก ข้อยก็ย้านข้อยเมื่อย ข้อยว่าข้อยสิเล่นฮูลาฮูป ข้อยก็ย้านข้อยเจ็บแอว ข้อยก็เลยว่า เอาไว้นี่ล่ะ 2 โลก็ 2 โลอยู่นี่ล่ะ หมู่เจ้าพากันท้อบ่เฮ็ดคลิป บางเทื่อข้อยก็ท้ออยู่เดะ ผู้ติดตามข้อย 4,000 5,000 คน ยอดวิวข้อยมินิฮาร์ทแฮง 200 300 400 บัดนี้แหม <laughs> มื้อนั้นข้อยกำลังนอนสิหลับ ข้อยเลยลุกงุงเงงขึ้นมาเบิดแฮง ผู้นอนข้างๆ ข้อยลาวก็ตกใจคิดว่าข้อยเป็นหยัง ข้อยบอกลาวว่าข้อยคิดคอนเทนต์ออก ข้อยสิฟ้าวจด <laughs> ลาวว่าให้ข้อยว่าเป็นเอามาก ลาวว่า ยอดวิวว่ายากแล้ว ผู้ติดตามแฮ่งยากกว่าเก่า ติดตามหมู่มื้อหนึ่งประมาณสามสี่ห้าคน เขาติดตามกลับมาอยู่สองสามคน มื้อใหม่มาก็ยกเลิกการติดตามเฮาแล้ว เอ้า ข้อยก็งงคือกัน ข้อยก็มานั่งคิดละบาดนี้ว่าข้อยเฮ็ดอิหยังผิดน้อ เขาคือเลิกติดตามข้อยซั้นเดะ ข้อยก็คิดท้ออยู่เดะบางเทื่อ แต่ว่าข้อยก็บ่ถอยดอก ข้อยก็สิเฮ็ดคลิปแบบนี้ล่ะไปเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปตามแบบฉบับของข้อยนี่ล่ะ ข้อยก็สินำเสนอชีวิตสาวโรงงานแบบข้อยนี่ล่ะ ให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง มื้อนี้ก็จักข้อยสิเฮ็ดอิหยังสู่หมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยก็เลยมาจัดสวนเอาะเยาะน้อยศิลป์ของข้อยนี่ล่ะ เฮ็ดลงคลิป สวนเอาะเยาะบันเทิงศิลป์ของข้อย เฮ็ดเอาะเยาะน้อยๆ แนวนี้ก็เมื่อยอยู่เดะนี่พี่น้อง บ่แม่นน้ำหนักข้อยลงไปแล้วบ่ 2 โล <laughs> ลูกชายข้อยนี่ก็ซ่อยงานดีดีเดะนี่ แม่เปิดประตูออกหน้าบ้านไปหน่อยหนึ่ง เปิดประตูเข้ามาก็ดีใจแล้วเด้ <laughs> ดีใจว่าแม่นแม่หายไปประมาณ 10 ชั่วโมง ประตูนี่เปิดแล้วก็ต้องฟ้าวปิดเด้นี่ ลูกชายข้อยนั่นลักออกจากบ้านเทื่อหนึ่งแล้ว ไปนำหาได้อยู่สวนหย่อมพู้นน่ะ เป็นหมาที่บ่ค่อยมีหู ถ้าได้หนีออกจากบ้านไปแล้ว เอิ้นเท่าใดก็บ่ฮู้ยิน หูตึงคัก รดน้ำผักแล้วก็ส่ำนี้แหละเนาะ บ๊ายบาย